กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Number ไฟว์ นะครับ จากข่าวก่อนหน้านี้ที่มีการ comeback สุดเซอร์ไพรส์นะฮะก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมา หลังจากที่หายไปร่วม เก้า เดือนนะครับในที่สุดเนี่ย Johnny Gargano ก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งใน wwe ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีแฟนๆหลายคนเนี่ยพยายามถามว่าเขาจะไปขึ้นปล้ำให้กับค่ายไหนและจะปรากฏตัวเมื่อไหร่นะครับทางเจ้าตัวเนี่ยก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด แล้วก็มีวลีติดปากก็คือว่าผมได้ยินคุณเสมอ ที่ไหนที่คุณตะโกนว่า Johnny Wrestling ผมจะไปที่นั่น ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแฟนๆมวยปล้ำหลายคนคาดหวังว่าเขาจะไปยัง aew หรือว่า Impact Wrestling นะครับ ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็เชื่ออย่างนั้น แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ wwe เปลี่ยนเจ้าของคนใหม่กลายเป็น Triple H มีคนคุมอำนาจสูงสุด หลายคนจึงเชื่อว่า Johnny Gargano เนี่ยจะกลับมาสู่ wwe อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง และตอนนี้นะครับเขาก็เดินทางกลับมาสู่ wwe จริง ๆ แล้ว Johnny Gargano นะครับอธิบายถึงการกลับมาของเขาว่าเขาต้องการใช้เส้นทางในสายอาชีพของเขาเนี่ยเป็นบทเรียนให้กับลูกของเขาทำให้ลูกของเขาเนี่ยเห็นว่าแม้ความฝันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน มันก็เป็นไปได้ถ้าเราทำงานหนักพอ เขามีความฝันตั้งแต่เด็กนะครับว่าอยากจะเป็นแชมป์ United States Champion Intercontinental แล้วก็แชมป์ wwe รวมทั้งได้ขึ้นปล้ำใน WrestleMania นั่นเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำมันให้สำเร็จ ถึงแม้ในวัยเด็กมันจะดูเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยความฝันนั้นอยู่ไม่ไกลแล้ว ดังนั้นในตอนนี้นะครับเมื่อเขากลับมาสู่ wwe และก้าวเข้ามายังค่ายที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Raw เขาจะสามารถสู้กับใครได้บ้างเรามาดูกันเลยครับ คนแรกนะครับ Johnny Gargano เจอกับออสตินเทียรี่ถ้าใครได้ดู Raw ตอนล่าสุดนะฮะก็คงเห็นไปแล้วกับการพบเจอกันระหว่างอดีตพ่อลูกทีม The Way นะครับทั้งสองคนเนี่ยเคยร่วมทีมกันมาก่อนใน เอ็น เอ็กซ์ ที ซึ่งสามารถพูดได้เต็มปากว่า Johnny Gargano เนี่ยคือคนที่คอยผลักดันเทียรี่ให้ดูโดดเด่นในหลาย ๆ ครั้ง ถึงแม้เนื้อเรื่องจะเพี้ยนๆไปบ้างนะครับ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ในวันที่ Johnny Gargano เนี่ยออกไปจาก wwe นะครับเทียรี่ก็ได้ก้าวเข้ามาสู่ Raw ได้เริ่มสิ่งต่างๆ ก่อนที่ Johnny Gargano จะก้าวเข้ามาเทียรี่กลายเป็นลูกรักของวินส์แม็กแมนนะครับได้รับการผลักดันที่ยอดเยี่ยมด้วยการเป็นแชมป์ United States Champion ที่อายุน้อยที่สุด เป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ที่อายุน้อยที่สุด โดยรูปร่างหน้าตาและ skill การปล้ำของเขานะครับทำให้เขาเนี่ยถูกผลักดันอย่างรวดเร็ว รวมทั้งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้เข้าร่วมปล้ำใน WrestleMania อีกด้วย และในตอนนี้นะครับเขารับบทเป็นตัวกวนโอ้ยของสมาคม การดูหมิ่นการอ้อนตีนเนี่ยคงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจึงได้ดูถูกดูแคลน Johnny Gargano อย่างหนักหน่วงนะครับว่าเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าและ Johnny Gargano เนี่ยเดินตามหลังเขาแล้ว เป็นได้แค่เพียงเด็กถือกระเป๋าให้เขาเท่านั้น เหตุการณ์นี้เนี่ยจบลงด้วยการที่ Johnny Gargano เตะปากเทียรี่จนนอนหงายท้องไปนะครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คาดเดาได้ว่าเทียรี่กับ Johnny Gargano เนี่ยจะเจอกันได้โดยไม่ยากเลย คนที่สองนะครับ Johnny Gargano เจอกับ เอ เจ Styles มีนักมวยปล้ำหลายคนทั้งใน Raw และใน SmackDown นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ย้ายไป aew แล้ว Johnny Gargano เนี่ยมีแมตช์สุดมันด้วยกันกับพวกเขาเหล่านั้นมาก่อน ในช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยอยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที ยุคดำทอง ไม่ว่าจะเป็นแชมป้านะครับ บุชหรือว่าพีดัน แล้วก็อดัมโค แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ซึ่งบางคนเราก็สามารถลุ้นให้พวกเขากลับมาเจอกันได้อีกรอบหนึ่ง แต่ก็มีนักมวยปล้ำคนหนึ่งนะครับที่ Johnny Gargano เนี่ยไม่เคยปล้ำด้วยใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี The Phenomenal เอ เจ Styles นะครับ เพราะในช่วงของ เอ เจ Styles มายัง wwe เนี่ยเขาไม่ได้เข้าร่วม เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ แต่ว่ามาปรากฏตัวในค่ายหลักแทน แถมตอนนั้นเนี่ย เอ เจ Styles ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยการคว้าแชมป์ wwe สอง สมัย แชมป์ United States Champion สาม สมัย แล้วก็ยังได้เป็นแชมป์อินเตอร์อีกด้วยนะครับ ในอดีตเนี่ยพวกเขาเคยสู้กันในค่ายอินดี้มาก่อน และแน่นอนครับว่ามันเป็นแมตช์ที่สนุกมากๆ ตอนนี้เนี่ยพวกเขาทั้งคู่อยู่ใน Raw ด้วยกันนะฮะ ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถสู้กันอีกครั้งใน wwe คนที่สามนะครับ Johnny Gargano เจอกับโคดี้โรด โคดี้โรดเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ Johnny Gargano เคยร่วมงานด้วยนะฮะ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยสู้กันมาก่อน พวกเขาเนี่ยจับคู่แท็กทีมกันนะฮะ เพื่อที่จะสู้กับคริสฮีโร่แล้วก็ดรูแมคอินไทร์ในงาน Evolve Wrestling นะครับปี สองพันสิบหก แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยสู้กันเองเลย ทั้งโคดี้โรดและ Johnny Gargano เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขาเป็นนักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จและมีความสามารถ พวกเขาเป็นส่วนสำคัญของสมาคมที่พวกเขาอยู่นะครับ ในด้านของ Johnny Gargano เนี่ยก็จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ ที ส่วนโคดี้โรดเนี่ยก็จะเป็น aew พวกเขาเลือกที่จะออกไปจาก wwe ด้วยเหตุผลของตัวเองเหมือนกัน และการคัมแบ็กของพวกเขาก็กลับมาในปีเดียวกันอีก เป้าหมายในการเป็นแชมป์ wwe ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโคดี้โรดกลับมาจากอาการบาดเจ็บเนี่ย การต่อสู้ของสองคนนี้เพื่อเส้นทางสู่ wwe Champion ก็ดูจะเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อย คนที่สี่นะครับ Johnny Gargano เจอกับกุนเทอร์ ท่านนายพลกุนเทอร์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมมากๆในเวลานี้ ในอดีตเนี่ยเขาเป็นแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ยู เค นะครับและสถิติของเขาเนี่ยไม่สามารถถูกทำลายได้ เนื่องจากการปิดสมาคมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หลังจากที่ท่านนายพลกุนเทอร์ขึ้นมาสู่ค่ายหลักนะครับก็จัดการปราบนักมวยปล้ำไปหลายต่อหลายคนอย่างโหดร้าย และตอนนี้เจ้าตัวก็ถือแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลเอาไว้นะฮะและยังไม่มีใครเนี่ยสามารถทำให้กุนเทอร์พบกับความพ่ายแพ้ได้เลย กุนเทอร์และ Johnny Gargano นะครับพวกเขาเคยสู้กันครั้งหนึ่งในช่วงปี สองพันสิบสี่ ที่เยอรมนีนะครับต่อมาเนี่ยพวกเขาก็เป็นจุดสูงสุดของที่ที่ตัวเองอยู่ Johnny Gargano นะครับเป็นหัวใจของ เอ็น เอ็กซ์ ที และกุนเทอร์นะก็เป็นจอมทำลายล้างใน เอ็น เอ็กซ์ ที ยู เค พวกเขาเนี่ยต่อสู้เข้ามาเพื่อให้ได้เป็นนักมวยปล้ำค่ายหลักของ wwe นะครับ และถ้าพวกเขาเจอกันเนี่ยคงเป็น dream match ของใครหลายๆคน ถึงแม้ตอนนี้กุนเทอร์จะอยู่ SmackDown ก็จริงนะฮะ แต่ว่า WWE Draft เนี่ยก็กำลังจะใกล้เข้ามา เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทั้งสองคนจะเจอกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป คนที่ห้านะครับ Johnny Gargano เจอกับแชมป้า Johnny Gargano นะครับมีคนสำคัญในวงการมวยปล้ำอยู่สองคน คนแรกนะฮะก็คือเคดิตลาเลภรรยาสุดที่รักของเขา ซึ่งเธอเองก็เป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมในแบบของเธอ และอยู่เคียงข้าง Johnny Gargano มาตลอดตั้งแต่เขาอยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ อีกคนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือแชมป้า พวกเขาเนี่ยเข้ามาใน wwe ในเวลาเดียวกัน จับคู่กันอย่างรวดเร็วนะฮะ และพวกเขาเนี่ยก็กลายเป็น เอ็น เอ็กซ์ ที Tag Team Champion และกลายเป็นเพื่อนซี้กันในที่สุด แต่สุดท้ายครับแชมป้าก็หักหลัง Johnny Gargano ไป พวกเขาทั้งสองเปิดศึกกันอย่างยาวนานใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ และพวกเขาเนี่ยก็มีแมตช์ยอดเยี่ยมและสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เดินไปในเส้นทางของตัวเองตลอดหลายปีนะครับ และตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่พวกเขาจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะ การต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูง เพราะทั้งสองคนเนี่ยอยู่ใน Raw นะครับ รวมทั้งตอนนี้เด็กสเตอร์ลูมิสนะฮะอดีตทีม The Way ของ Johnny Gargano เนี่ยก็เข้ามาหาเรื่อง The Miz แล้ว ซึ่งแชมป้าเองก็เป็นลูกสมุนของ The Miz อยู่ในเวลานี้ ดังนั้นเนี่ยการจุดชนวนให้ทั้งสองคนมาเจอกันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากเลย นี่ก็คือ ห้า นักมวยปล้ำที่ Johnny Gargano อาจจะได้เจอในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็ได้ เพราะว่านักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยก็มีมูลค่าในตัวเองค่อนข้างสูง การแพ้ชนะเนี่ยจะส่งผลในหลายๆเรื่องมากๆนะครับ Johnny Gargano ที่เพิ่งกลับมาเองนะครับก็จำเป็นที่จะต้องถูกผลักดัน เพราะฉะนั้นนักมวยปล้ำหลายๆคนที่เข้ามาสู้กับเขาเนี่ยก็จะต้องมีชื่อเสียงไม่ได้มากไปกว่ากันนะครับ การจะให้นักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงอย่าง เอ เจ Styles โคดี้โรดหรือว่าแม้กระทั่งกุนเทอร์มาเจอกับ Johnny Gargano และพ่ายแพ้เนี่ยก็ดูจะเป็นเรื่องยากไปสักหน่อย แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับ Johnny Gargano อาจจะได้เจอใคร และเส้นทางของเขาใน wwe เนี่ยจะเป็นอย่างไร พวกเราก็ต้องมาติดตามกันหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Number ไฟว์ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาณที่นี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติม หรืออยากเห็น Johnny Gargano เจอกับใครเนี่ยก็คอมเมนต์กันเอาไว้ด้านล่าง และยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ